คลิปวันนี้นะครับจะเป็นคลิป Small Forward ที่เตรียมจะลงตลาดในช่วง Off Season ที่กำลังจะมาถึง วันนี้จัดมา สิบ อันดับ Small Forward ที่น่าสนใจ จะมีใครบ้างไปลองรับฟังพร้อมกันนะครับ ใต้แป้น Story เริ่มกันที่คนแรกนะครับ นั่นคือ Saddiq Bey Saddiq Bey เนี่ยเล่นอยู่ที่ Atlanta Hawks เป็นหนึ่งใน forward ที่อนาคตไกลรูปร่างดีเล่นเกมรับได้ดี ตอนนี้เขารับเงินอยู่ที่ สี่จุดห้า ล้าน แล้วมีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นมากๆ เขามีผลงานอยู่ที่ สิบสามจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดหก rebound อายุ ยี่สิบห้า ยังไปได้อีกไกล เขาเลยมองว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ย Saddiq Bey น่าจะทำเงินระดับ สิบสองถึงสิบหก ล้านได้ ทีมที่อยากได้ตัวเขาเนี่ยก็จะเป็น Golden State Warriors Utah Jazz Orlando Magic Houston Rockets เชื่อเหลือเกินว่าใครก็อยากได้เด็กดาวรุ่งคนนี้ไปเป็นอนาคตของทีมนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือลอยโอนิล ลอยโอนิลเนี่ยกำลังจะหมดสัญญาหลังจากถูกเทรดจากบรุกลินเน็ตย้ายมาสู่ฟีนิกซ์ซันและก็เหมือนเป็นฟันเฟืองสำคัญ หยอดลงกับฟีนิกซ์ซันเข้าล็อกทันทีลอยโอนิลเล่นเกมรับได้โดดเด่นมากๆ ตัวใหญ่ตัวเล็กป้องกันได้ดีทั้งหมด และก็เกมรุกยิง สาม คะแนนก็ทำได้ เชื่อมเกมต่อเกมก็ทำได้ดีเช่นกัน ตอนนี้เขาเป็นกำลังสำคัญให้ฟีนิกซ์ซันทำให้ฟีนิกซ์ซันเนี่ยกลับมามีลุ้นอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลนี้ ผลงานส่วนตัวเนี่ยแม้จะไม่โดดเด่น เขามี เจ็ดจุดสี่ คะแนน สี่จุดห้า rebound เป็นตัวสำรองเป็นหลัก เล่นเกมป้องกันเป็นหลัก แต่เชื่อเหลือเกินว่าหลายต่อหลายทีมต้องการผู้เล่นแบบโอนิลไปร่วมทัพ เขามองว่าช่วงปิดฤดูกาลนี้ แปด ล้านถึง สิบสาม ล้าน ลอยโอนิลน่าจะเรียกสัญญาระดับนี้ได้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือเคนรี่อูเบจูเนียร์ เคนรี่อูเบจูเนียร์เนี่ยต้องบอกว่าช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา แทบจะไม่มีใครสนใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์ติดต่อไปช่วงกันยายน และก็เซ็นสัญญาราคาถูกถูก เขาเซ็นสัญญาอยู่ที่ สอง ล้านเท่านั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยเคนรี่อูเบจูเนียร์ระเบิดแตกกับฟิลาเดลเฟียเซเว่นตี้ซิกเซอร์เขามีผลงานอยู่ที่ สิบสี่ คะแนน สี่จุดห้า rebound และก็ต้องบอกว่าเหมือนกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในฤดูกาลนี้เขาจะเป็นผู้เล่น free agent เชื่อเหลือเกินว่าในตลาดที่จะมาถึงเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยจะลุมแย่งเคนรี่อูเบจูเนียร์อย่างแน่นอนนะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือเดริกโจนจูเนียร์เดริกโจนจูเนียร์เนี่ยเป็น forward ที่เข้ากับดัลลัสมาวลิกมาก เขาเป็น forward ตัวใหญ่ที่เล่น small forward ก็ได้เล่น power forward ก็ได้ปรับได้หลายแท็กติก เป็นอะไรที่เหมาะสมกับดัลลัสมาวลิก ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเริ่มจะลงตัวละเล่นกับลูก้าเล่นกับไครีได้อย่างลงล็อก เขามี เก้าจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย สามจุดเจ็ด rebound เป็นผู้เล่นที่เหมาะกับดัลลัสเขามองว่าในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยดัลลัสมาเวริกอาจจะให้ ห้าถึงแปด ล้าน เพื่อเก็บเขาไว้เป็นอะไหล่หมุนเวียนต่อในฤดูกาลหน้านะครับ ผู้เล่นคนต่อมานะครับนั่นคือกอร์ดอนเฮเวิร์ด กอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีสัญญาที่แย่ที่สุดในปี สองพันสิบเจ็ด เขาเซ็นสัญญาก้อนโตกับบอสตันเซลติก ในวันนั้นเขาเป็นสุดยอดผู้เล่นหนึ่งคน สุดท้ายแล้วเขาประสบอุบัติเหตุ บาดเจ็บอย่างหนัก และไม่สามารถกลับไปเป็นแบบเดิมได้เลย วันนี้สัญญาที่เซ็นไว้มันกำลังหมดลงแล้ว กอร์ดอนเฮเวิร์ดกำลังต้องหาทีมใหม่ ล่าสุดเขาย้ายไปสู่โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ไปประคับประคองน้องๆ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้หมดสภาพเสียทีเดียว เขายังมีฟอร์มการเล่นที่พอใช้ได้ มีประสบการณ์ เขามองว่ากอร์ดอนเฮเวิร์ดเนี่ยสัญญาหน้าอาจจะมีทีมที่ให้เงินระดับ ห้า ล้านถึง สิบสอง ล้าน ไปเป็นตัวเก๋าไปเป็นตัว role player ก็ยังจะพออยู่ใน เอ็น บี เอ ได้นะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือ Miles Bridges Miles Bridges เนี่ยเคยเกือบไปถึงเลเวล All Star ด้วยซ้ำก่อนที่จะมีปัญหากับภรรยาในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา และก็หลังจากนั้นเนี่ยพักยาวทำให้ใครหลายคนเนี่ยคิดว่า Miles Bridges มีโอกาสจะหลุดจาก เอ็น บี เอ ค่อนข้างสูงมาก ฤดูกาลนี้เขาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างหมด เขากลับมาเล่นใหม่ เชื่อเหลือเกินว่าทีมที่เคยอยากได้เขาเนี่ยเริ่มจะไม่มั่นใจ สุดท้ายแล้วฟอร์มการเล่นของ Miles Bridges เนี่ยเขามี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง rebound หนึ่งจุดเจ็ด steal การยิง field goal ของเขาเนี่ยยิงสูงถึง สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Miles Bridges กลับมามีค่าอีกครั้งในตลาดนี้ และก็หลายคนเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่เขาจะต่อสัญญากับชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตรับสัญญาก้อนโต และช่วยสโมสรของเขาต่อในอนาคตนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือ โอ จี อนูโนบี โอ จี อนูโนบีเนี่ยหลังจากย้ายทีมมาเนี่ยเจ้าตัวก็มีฟอร์มการเล่นที่ดี เขาเล่นที่นิวยอร์กนี้เขามี สิบห้าจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดหก rebound หนึ่งจุดแปด steal หนึ่งจุดหนึ่ง บล็อก เขาเป็นตัวเติมในเกมรับรูปร่างที่ใหญ่เกมรับที่ดี เป็นอะไรที่ลงล็อกมากๆ แต่ว่าถ้าเจ้าตัวเลือกต่อสัญญาก็รับเงินก้อนหนึ่ง แต่ถ้าลงตลาดจริงๆเนี่ยผู้เล่นแบบ โอ จี อนูโนบีไปไหนใครก็อยากได้ เล่นเกมรับดีเกมรุกก็ทีเด็ด แล้วก็ยังมีอนาคตอีกยาวไกล เขามองว่าไม่ว่าจะเป็นดัลลัสมาเวริกโกลเด้นสเตทวอริเออร์ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ก็จ้อง โอ จี อนูโนบีอย่างตาเป็นมัน ต้องมาดูว่า โอ จี อนูโนบีจะตัดสินใจยังไงต่อไปในอนาคตนะครับ ผู้เล่นคนต่อมาเนี่ยนั่นคือเดมาเดโรซาน เดมาเดโรซานเนี่ยตั้งแต่ย้ายไปสู่ชิคาโกบูลเขาก็คิดว่าไปเป็นซุปเปอร์ทีมอยู่ในทีมที่ดีมีรอนโซบอลมีเดมา มีแซคลาวีน มีวูเซวิช องค์ประกอบของทีมเนี่ยมันดูจะเป็นทีมลุ้นแชมป์แต่ว่า มันไม่เคยเข้าใกล้จุดนั้นเลย เดมาเดโรซานไม่เคยผิดสักนิดเดียวเขายังมีฟอร์มการเล่นระดับผู้เล่น เอ็ม วี พี เขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดหนึ่ง rebound ห้าจุดสอง assist เขาเป็น the แบกของชิคาโกบูลมาตลอด แต่องค์ประกอบรอบข้างสิ่งแวดล้อมรอบข้างมันไม่ไปกับเขาณวันนี้เดมาอายุ สามสิบห้า แล้วสิ่งที่เขาต้องโฟกัสเนี่ยนั่นคือการอยากจะเป็นแชมป์สักครั้งหนึ่งเชื่อเหลือเกินว่าในตลาดนี้เดมาน่าจะขยับขยาย ทีมที่มีลุ้นเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นดัลลัสมาวลิกลอสแอนเจลิสเลเกอร์ไมอามี่ฮีทคลีฟแลนด์คาวาเลีย สัญญาหน้าเชื่อเหลือเกินว่าเดมาจะย้ายไปทีมลุ้นแชมป์นะครับผู้เล่นคนต่อมานะครับ small forward ระดับเทพเนี่ยนั่นคือพอลจอร์จพอลจอร์จในช่วงนี้ฟอร์มดีมากๆเขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดสาม rebound หนึ่งจุดหก steal ถ้าพอลจอร์จอยากลงตลาด free agent นี่จะเป็นหนึ่งใน forward เนื้อหอมมากๆซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวเชื่อถือได้น้อยก็กุข่าวว่าเขาเนี่ยน่าจะกลับไปที่โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์บ้างไปแบกเด็กๆกลับไปที่อินเดียนาเพเซอร์บ้างทีมที่แจ้งเกิดขึ้นมาน่าจะเป็นอะไรที่ลงล็อกเขามองว่าพอจอร์จเนี่ยเล่นต่อไปก็มันดูทับทางกับคาวายและคาวายเนี่ยได้สัญญาก้อนโตไปแล้วสู้ย้ายไปทีมที่เขาเป็นหัวน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า ตรงนี้ต้องมาดูกันว่าพอจอร์จจะตัดสินใจยังไงจะอยู่ต่อกับคลิปเปอร์ลุ้นแชมป์กันต่อไปหรือจะเลือกลงตลาดแล้วไปทีมที่น่าสนใจกว่าอันเนี้ยอยากฟังคอมเมนต์แล้วนะครับ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยนั่นคือโรบอนเจมส์โรบอนเจมส์สามารถ option out ได้เขาสามารถเลือกลงตลาดรอบนี้ก็ได้ถ้าไม่พอใจลอสแอนเจลิสเลเกอร์ตอนนี้มันมีเป็นทางแยกนะ ทางนึงเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเคยพูดไว้เขาอยากเล่นกับลูกชายเขาบอนนี่เจมส์ถ้าใคร draft ลูกชายเขาเนี่ยเขาก็อาจจะย้ายไปเล่นด้วยอีกทางนึง เขาก็อยากจะได้แชมป์เช่นกันถ้าลอสแอนเจลิสเลเกอร์ไปดึงเอาเทยังมาผนวกกับโรบอนผนวกกับ เอ ดี โอกาสลุ้นแชมป์ก็มากขึ้นตรงนี้เป็นทางแยกที่เรบอนต้องตัดสินใจมาดูกันว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเรบอนจะเลือกลงตลาดหรือ จะอยู่ต่อกับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ ถ้าชายวัยสี่สิบที่ต้องการสัญญาร้อยล้าน ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าใครก็ยังพร้อมจ่ายเลบรอนในระดับร้อยล้าน นี่จะเป็นผู้เล่นที่เป็นปรากฏการณ์ไม่เคยมีคนแก่อายุ สี่สิบ ได้เงินเยอะระดับร้อยล้านมาก่อน ตรงนี้เป็นหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆ กับการลงตลาดของเลบรอนเจมส์เอาละนี่คือ สิบ small forward ที่มีโอกาสย้ายทีมในตลาดที่จะมาถึง คุณชอบใครอยากให้ไปไหน คอมเมนต์บอกกันครับ